สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่ 2 ของรายการคุณผู้ฟังที่ขับรถอยู่ก็ฟังเพลินๆเนาะส่วนคุณผู้ฟังที่ดูจากที่บ้านก็อย่าลืมส่ง
ใช่
SMS มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็มาทายด้วยว่ารองเท้าในสกู๊ปมือทำรวยเนี่ยคู่ที่ถูกที่สุดคู่ละกี่บาทถ้าทายถูกปุ๊บรับไปเลยฟรี50 คู่ไป
จะมีคนเดียวเท่านั้นที่ได้
เลือกที่ร้านได้เลยนะฮะ
จะมีท่านเดียวนะเดี๋ยวเขาบอกว่าได้ทุกคน
ใช่ครับถูก
คนเดียวเท่านั้นที่ปากตลาดจะมอบโชคอันนี้ให้นะคะแล้วก็
แต่คุณอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะไปจ้างรถ
เนี่ย <laughs> เป็นช่างรถขน50
ไปเช่ารถ
คู่เลยนะ
นะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4 4 4
4 2 4 4 2 4 0 3 3 3
0 3 3 3อ๋อตายแล้ว4 4 4ทำไมเราชอบ4เนาะ
อะไรอ่ะวันนี้เป็นอะไร
นะมาที่เรื่องราวของโกตีกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมโกตีนะไม่ใช่โกตีต้องแยกแยะให้ออกด้วยเพราะว่าโกตีเขาออกมา
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรชื่อจริง
ชื่อจริงเขาชื่อนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือว่าโกตีเนี่ยแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานี
คนนี้เป็นคนเกเร
มันมีคลิปออกมาก่อนหน้านี้นะฮะเป็นคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Vice News เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยโดยตอนหนึ่งนักข่าวก็ถามโกตีหรือว่านายวุฒิพงศ์ว่ากปปส.สู้เพื่อกำจัดระบอบทักษิณแล้วคนเสื้อแดงสู้เพื่ออะไรซึ่งนายโกตีก็ตอบว่าตัวของเขาเนี่ยสู้เพื่อเรียกร้องให้กปปส.ยุติในการก่อม็อบกลางถนนเรียกร้องให้มีระบอบการเลือกตั้งแล้วก็บอกอีกด้วยนะฮะบอกว่าตัวของเขาเนี่ยสู้กับระบอบที่ครอบงำเมืองไทยมาชั่วนาตาปีนายสุเทพเป็นแค่ตัวละครแต่เจ้าของม็อบตัวจริงต่างหากที่ผมสู้พร้อมกับกล่าวถ้อยคำที่เข้าข่ายดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสได้เข้าไป YouTube คงจะได้เห็นวาจาจับจ้วงล่วงเกินสถาบันของตาคนนี้
เขาว่ามันมีภาพหนึ่งที่เขาทำลักษณะชี้นิ้วขึ้นไปที่ข้างบน
มันป้าฟังละ
และมีประโยคบางประโยคที่พูดเลย
มันแย่มากมันแย่มากเค้ก
ฮะ
แล้วก็ คำถามใหญ่ก็คือพอมันเกิดคลิปอันนี้ช่วงเวลาพริบตาเดียวนะ คนแชร์สนั่นลั่นโซเชียลมีเดียเลยโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ก็ช่วยกันกระจายเพราะว่าคำพูดของเขาแย่มากเอาอย่างนี้นะเราไม่พูดแล้วกันว่าเขาพูดอะไรแต่โดยลักษณะโดยวิธีคิดของคนคนนี้เนี่ยนะ
ครับ
ไม่ควรเป็นคนไทยฉันบอกอย่างนี้แล้วก็
อืม
พอเรื่องมันหนักข้อเข้าเขาเรื่องนี้มันเกิดเรื่องวันอังคารตอนคืนใช่ป่ะ
ครับประมาณนั้นฮะ
วันพุธกลางวันเมื่อวานโอ้โหคนก็ไม่หยุดอ่ะไม่หยุดที่จะโพสต์จะแชร์
ใช่ครับ
ความทราบถึงคุณรักษาการนายก
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะก็ล่าสุดเลยมีการให้สั่งทำหนังสือถึงผบ.ตร.นะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอและคลิปที่มีลักษณะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโดยเฉพาะกรณีของนายวุฒิชัยกฤษธรรมคุณหรือว่าโกตี๋นี่แหละที่เป็นผู้เผยแพร่คลิปขอให้มีการสอบสวนเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดโดยด่วน
นี่หนังสือด่วนที่สุดอันนี้เนี่ยที่คุณยิ่งลักษณ์เขาทำ มันก็มีข้อความสั้นๆไม่กี่บรรทัดหรอกนะก็ให้ดูกันแต่ว่า ข่าวที่ หลังจากหนังสือนี้ออกนะคือ ตาคนที่พูดเนี่ยมันไม่อยู่เมืองไทยแล้ว
โกตี๋มีข่าวว่าไปแล้ว
ฉันไม่อยากพูดให้มันแสลงปากฉันไง
เสนียดปากเนี่ย
ใช
แต่ว่าล่าสุดนะฮะมีการออกมาว่าไม่ใช่แดงแท้ละเป็นแดงเทียมละเป็นแดงเทียมละ
่ นี่ไง มันเป็นสูตรสำเร็จไงเวลาคนกลุ่มเนี้ยเขาทำผิดปั๊บนะทำอะไรที่มันเสี่ยงกฎหมายนะไม่ใช่พวกเขาล่ะ
จะเป็นแดงเทียมละ เป็นแดงเทียมละล่าสุดนะฮะคุณธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำนปช.ก็ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนะฮะบอกว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยนายวุฒิพงศ์หรือว่าโกตี๋เนี่ยเป็นมวลชนต่อมาก็ไปเป็นดีเจคนเสื้อแดงซึ่งที่คุณธิดาบอกว่าที่ฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะปัดความรับผิดชอบนะเพราะเราไม่สามารถรับผิดชอบคำพูดหรือการกระทำของปัจเจกชนได้เนื่องจากขบวนการของเราเป็นเสรีชนไม่ได้มีการควบคุม ไม่ได้มีการควบคุมนะและชัดเจนว่านายวุฒิพงศ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนปช.เพราะว่าเราเป็นองค์กรที่ชัดเจนว่าเราสู้โดยสันติวิธีและสู้เพื่อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณธิดายังย้ำอีกนะฮะบอกว่าสำหรับนายวุฒิพงศ์หรือว่าโกตี๋ไม่เคยเข้ามาร่วมกับเราเลยถามว่าจะรับผิดชอบเขาไหมก็คงจะรับผิดชอบไม่ได้นะ
ไม่ได้ล่ะไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะที่ผ่านมาเราเตือนคนนี้ตลอดแล้วนะแต่ว่าเราไม่ใช่กองทัพจะไปห้ามไม่ให้คนพูดหรือว่าทำอะไรเนี่ยมันห้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันมีปัญหาแต่เมื่อเกิดปัญหาแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่ป้าสงสัยตรงไหนรู้ป่ะเค้ก
ว่า
สื่อที่มันให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ มันเป็นเว็บไซต์เองนะไม่ได้เป็นสำนักสำนึกอะไรนะแต่
เหรอ
ทำไมจึงปรากฏแบบเป็นเครื่องครึกโครม ถ้าสมมุตินะเราตั้งข้อสังเกตสมมุติเป็นสื่อระดับโลกดังๆทั้งหลายเลยนะโอเคอันนี้น่าเป็นข่าว
ครับ ฮะ
แต่เนี่ยมันเป็นอะไรเป็นเว็บใช่ไหม
เป็นเว็บเป็นชื่อ
ชื่ออะไร
Vice News นะฮะเป็นสื่อในเครือของนิตยสาร Vice ที่มีฐานอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา
ซึ่งนี่แหละมันเป็นเว็บที่เพิ่งเกิดด้วยนะไม่ได้ใหม่นะเอ้ยไม่ได้เก่าไม่ได้น่าเชื่อถือ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเขามีเจตนาอะไร
ครับ
เว็บไซต์เนี่ยเอาคุณผู้ชมลองเข้าไปดูก็ได้อะเข้าไปดู เพราะฉะนั้นนี่เราเลยนะวันก่อนเราก็จำได้คุณยิ่งลักษณ์เป็นคนบอกเองใครทำอะไรให้ดูเจตนา
ใช่
อย่าไปเน้นกฎหมายมาก <laughs> ฉันจำแม่นเลยอันนี้ดูเจตนาสิเขาพูดกันขนาดนี้แล้ว ทางการฝ่ายเจ้าหน้าที่ทำอะไรกันอยู่
ครับ
แต่ว่าก็เห็นทางคุณ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณอดุลแสงสิงแก้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าได้มอบหมายให้ทางพลตำรวจเอกอังสนานนท์รองผบ.ตร.เป็นหัวหน้าคณะทำงานสืบสวนและให้ทาง
ครับ
พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นรองหัวหน้าชุดสอบสวนเพราะ อาจจะเป็นการ กระทำผิดตามมาตรา 112คุกนะคะ
ใช่ครับ
3 ถึง 15 ปี
ก็คือเตือนด้วยนะฮะเตือนประชาชนด้วยว่าการเผยแพร่คลิปหรือว่าการส่งต่อคลิปนี้นะฮะที่เราไม่นำมาเปิดเผยเนี่ยนะถ้าเกิดใครไปส่งต่อแล้วเผยแพร่กันพวกเนี่ยอาจจะเป็นการกระทำผิดความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา
อืม
112 อย่างที่ป้าจอยบอกไปมีโทษจำคุก
อืม
3-15 ปีแล้วก็อาจจะยังถือเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
นะก็ระวังกันไว้อย่าไปแชร์อย่าไปแชัร์
น กข่าวเขาก็เช็คข่าวเหมือนกันเพราะว่ามันมีกระแสว่าตาคนนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทย
ครับ
หนีการจับกุมไปอะไรเงี้ย
ก็คือนักข่าวติดต่อไปกับคนใกล้ชิดของนายวุฒิพงศ์ป้าจอยเขาให้ความเห็นว่าตอนนี้นายวุฒิพงศ์หรือว่าโกตี๋น่าจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วหลังจากทราบว่ากำลังจะถูกดำเนินคดีในประเด็นที่พาดพิงไปถึงเบื้องสูงนะฮะ
เออ ค่ะ
อีกนิดนึงสำหรับคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ แกนนำนปชก็บอกว่าโกตี๋เขาพูดจริงหรือไม่อันนี้ต้องเริ่มต้นก่อน
เอ้าคลิปเดี๋ยวก่อนนะคุณธิดาคุณไม่ได้ดูคลิปเหรอ
คุณธิดาว่าพูดจริงหรือไม่จริงอันนี้ต้องเริ่มต้นก่อนมีตัดต่อหรือไม่ต้องไปดูก่อนนะฮะอันนี้คุณธิดาบอกว่าอันเนี้ยต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณโกติด้วยนะ
โอ๊ ยตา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 ย จ้า
ส่วนที่สองก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้าอะไรที่มันผิดกฎหมายก็คือผิดคุณธิดาบอก
อันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งนะคะคลิปอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
ใช่ใช่ มันตรวจไม่ยากว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อไม่ยาก
เรามีแผนกตัดต่อเรารู้เรื่องมองแป๊บเดียวก็รู้ตัดไม่ตัดนะคะไม่เป็นไรนั่นความเห็นของคุณธิดาซึ่งบางทีแดดร้อนไงก็อาจจะเหนื่อยอะไรอย่างนี้มา
อ๋อ
ฮะ
อ๋อที่เราเตือนกันระวังเป็นโรคเพลียแดด
เข้าใจปะ ก็ใช่ไง heat stroke heat stroke มันอาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองในเวลานั้นไม่ทัน
โอเคเราสองคนเป็นห่วงเราสองคนเป็นห่วงนะฮะก็กินอะไรที่มันเสริมการเพลียแดดนิดนึงนะฮะ
แล้วก็งงๆอาจารย์ <laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งข้อความมาถล่มทลายมาก
ครับ
ทายราคาเริ่มต้นรองเท้า
บาง นี่จะบอกได้บางคนทายถูกด้วยนะแต่บางคนก็ทายผิดนะ
ใช่ใช่ บางคนทายถูกราคาถูกไป มันต้องนิดนึง
อันนี้ใบ้แล้วใบ้แล้วนะฮะมาที่เรื่องราวของท่านนายกนิดนึงนะโอ้ท่านเจอคดีเยอะมากเลยทั้งปปชเรียกไปสอบเรื่องของโครงการทุจริตจำนำข้าวเรื่องราวที่สวยื่นการถอดถอนสิ้นสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีกรณีที่โยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดท่านก็ไปโพสต์ข้อความลงใน Facebook ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชม
เขียนว่าอะไร
ประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะ
<laughs> สรุปมาเลย
ประเด็นเอาสรุปนะขอความเป็นธรรมค่ะ
อีกแล้ว again and again and again
ขอความเป็นธรรมค่ะนี่คือสรุปจากทั้งหมดทั้งมวลประมาณ2หน้ากระดาษ A4
ค่ะ
ขอความเป็นธรรมค่ะและก็ขอให้ทุกฝ่ายทำงานโดยยึดหลักการที่ถูกต้องเป็นธรรมและก็เป็นสากลเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีหลักยึดและให้ประเทศไทยสามารถตอบคำถามของสังคมโลกได้อย่างภาคภูมิ
ความเป็นธรรมจะครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคุณยอมรับการตัดสินเพราะว่าหลายๆ ครั้งคุณไม่ยอมรับเลย
ครับ
ไม่ยอมอะไรทั้งนั้น อย่างที่ สังคมกำลังตั้งคำถามอะเค้กคุณอยากได้ความยุติธรรมคุณก็ต้องเข้าใจกระบวนการยุติธรรมทั้งวงจรนะคะ
ครับ
ผิดสืบสวนสอบสวนเรียกมาสอบสวนทวนความมาชี้แจงให้ข้อมูลเอาไปวิเคราะห์กลั่นกรองเสร็จชี้มูลเสร็จคนผิดก็ผิดคนถูกเขาก็ปล่อย
ครับเอาง่ายๆนะถ้าเกิดเขาจะไม่ให้ความเป็นธรรมนะเขาตัดสินได้เลยด้วย
แค่นี้ เออใช่
ตัดสินเนี่ยไม่ได้บอกมาโยกโยจะให้เพิ่มไปอีก15วันจะให้เพิ่มพยานได้เพราะว่าหลังจากที่เขาให้สืบพยานได้3ปากแต่ว่านายกยื่นไป11 ปากล่าสุดจะขอเพิ่มอีก4ปาก
ค่ะ แล้วก็เนี่ยเมื่อวานไปประชุมครม.ที่แถวแถวคลองหลวงอ่ะแถวแถวรังสิตกรมข้าวอ่ะ
ครับ อือฮึ
ก็มีพิพิธภัณฑ์ประชุมเสร็จก็เที่ยวนิดนึงตามสไตล์
เยี่ยมเยี่ยมไงเยี่ยมชมถามสารทุกข์สุขดิบว่าประชาชนเป็นอย่างไรกันบ้าง
จริงๆแล้วมันเกิน2 อาทิตย์แล้วนะ มันต้องหายแล้วนะ
แม่เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเธอก็ลองขาแพงดูสิจะได้รู้
เฮ้ยเค้กหล่นลงมาจากรถที่มีความสูงไม่เกินฟุตหนึ่ง
จริง จริง
เฮ้ยอาการขนาดนี้เลยเหรอ
เคยเล่นวอลเลย์บอลอันนี้อดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติ
จ้ะ
ชาติไหนก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs> ชันนา
แล้วขึ้นไป take ตัวเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยแล้วลงมาขามันแพงประมาณ1
แล้วหล่นลงมา
week มั้งเค้กก็เดินได้แล้วอะ
ถู กมัน
1 week ก็เดินได้แล้วแล้วเค้กก็ไม่ต้องใช้วีลแชร์ด้วย
นี่ไงแล้วก็ตอนนี้เราก็จะเห็นการแต่งตัวของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอันนี้ก็พอเดินได้นะ
ครับ
ก็ขยโยกขยเยกนิดๆหน่อยๆก็ยังไหวแต่ใส่ส้นสูงทำไมอ่ะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ prop เดี๋ยวนี้ prop ดูที่หูนะ
ต่างหูเอ่ยจี้ที่คอเอ่ยจะเป็นสัญลักษณ์
เป็น ใช่
สันติภาพนะฮะ
ใช่ สันติภาพอะไรเราไม่ได้มีสงครามสักหน่อยเขากำลังติดตามคดีต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยทำโครงการประชานิยมแบบไม่สมเหตุสมผล
ครับ
มันไม่ได้สันติภาพนะเธอ
นะเขาว่ากันอย่างนี้ก็ว่ากันไป
คุณรุจิเร่ก็พูดตรงใจคุณผู้ชมหลายๆคน
พูดว่าไงป้าจอย
พูดบอกว่าถ้าอึดอัดกับการจงรักภักดีก็ออกจากแผ่นดินนี้ไป
จริงเนาะ
คือฉันก็ไม่เข้าใจตาคนนี้เนี่ย เขาถือแบบประชาชนเป็นคนประเทศนี้นะบ้านเรามันมี3สถาบันใช่ไหม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วถ้าคุณไม่เอาสักไม่เอาหนึ่งสถาบันคุณก็ไม่สบายใจคุณก็ไม่ต้องมาทำปฏิกิริยาที่ไม่ดีแล้วกระทบกระเทือนจิตใจคนไทยอย่างนี้
คือเราสองคนก็ไม่มีอำนาจที่จะไปไล่คุณออกจากประเทศนะฮะแต่ถ้าเกิดแค่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณอยู่ที่ไหนอยู่บ้านหลังไหนแล้วคุณรู้สึกอึดอัดคุณไม่มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ เอาตัวเองออกมาจากที่นั่นซะคุณจะได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็หลายๆคนพอไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะ นี่ประเทศไทยศาลไทยปปชไทย
ใช่แล้ว
ก็ต้องยอมรับกระบวนการไทยๆของเรา
ถูกต้องนะฮะมาที่เรื่องราวของเรือล่มนะฮะแล้วมันก็เป็นเรือเหล็กบรรทุกกากน้ำมันเตาขนาด30 ตันของบริษัทเอกชนจมลงในบริเวณปากอ่าวชายฝั่งทะเลมหาชัยป้าจอยล่าสุดเขาก็มีการนำเรือเข้าฝั่งได้สำเร็จแล้วนะฮะซึ่งขณะนี้ก็สั่งให้นำเข้าจอดในพื้นที่เขตติดต่อบริเวณจุดศาลเจ้าวังมัจฉาที่ตำบลโคกขามนี่แหละ
ค่ะ เอาเรือเข้ามาไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นคือน้ำมันมันทั่วไปหมดแล้ว
ใช่ถูกต้อง
แล้วมันเป็นน้ำมัน ก็เรียกอะไรน้ำมันใช้แล้วอะน้ำมันเตาอะน้ำมันอุตสาหกรรมอะมันเป็นคราบที่เหนียวและส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่งอย่างรุนแรง
ครับ ที่แน่ๆเลยบ่อหอยแครง
อันนี้ไง
บ่อหอยแครงเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆเพราะว่าเมื่อมีการระบายน้ำออกและไม่สามารถเอาน้ำเข้าไปเนื่องจากมีคราบน้ำมันจะทำให้ถูกแสงแดดซึ่งจะมีผลกระทบแน่นอนแต่ทางด้านหอยแมลงภู่ต้องรอดูก่อนนะฮะซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนี้จะมีหอยเนี่ยเลี้ยงอยู่ประมาณ
นี่ไง
1,000 ไร่ซึ่งจะเป็นพื้นที่ติดต่อกันในตำบลโคกขามตำบลพันท้ายนรสิงห์และก็เขตบางขุนเทียนของกทมซึ่งถือว่าเป็นเชื่อมต่อทะเลเดียวกันแต่การเกิดเหตุครั้งก็ถือว่าโชคดีนิดนึงเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยลมเกิดเปลี่ยนทิศทาง
ค่ะ
จึงพัดเอาคราบน้ำมันไปที่ทะเลลึกประกอบกับเจ้าหน้าที่ได้ใช้สารเคมีลดแรงตึงผิวเพื่อที่จะช่วยให้คราบน้ำมันถูกย่อยสลายไปในแสงแดดโดยคาดว่าจะเป็นปกติในเร็ววันนี้นะฮะแต่ในเรื่องของบ่อหอยแครงเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอน
นี่ สงสารชาวประมงเค้ก
ใช่แล้วฮะ
แล้วพอหอยมันไม่มันตายอ่ะเขาก็เจ๊งขาดทุนน่ะ
ครับ เพราะว่าคราบน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในตัวหอยเพราะจอยแล้วเราจะกินกันได้ไหมล่ะ
คือเรากินไม่ได้หอยมันตายหมดเขาก็ไม่รู้จะเอาหอยที่ไหนมาขายแล้วก็
ใช่
ทางประธานกลุ่มรักอ่าวไทยตอนบนสมุทรสาครเนี่ยก็บอกจริงๆแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งอ่ะเค้ก
ครับ
มันไม่ระมัดระวังแล้วพอมันเกิดเรื่องก็แก้อะไรไม่ได้แบบเนี้ย ระบบนิเวศก็เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่งพอเขาโปรยอะไรสารเคมีลดแรงตึงผิวอะไรของเค้กเค้กคิดว่ามันจะไม่มีผลกับน้องหอยน้องปลาน้องอาหารทะเลของเราเหรอ
ฮะ ถูก
อย่าลืมนะเหตุการณ์แบบนี้ที่มันดังครึกโครมครั้งที่แล้วก็ที่เสม็ดใช่ไหมล่ะ
ครับ
กว่าจะเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆเราหลายคนไปเป็นอาสาเช็ดก้อนหินทีละก้อนละก้อนเอาพลั่วตักทรายเอามาล้าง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 อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยครั้งเนี้ยจะทำอย่างไร เธอดูมันไม่เหนียวน้อยนะ
โอ้โห
แล้วอันนี้ต้องชื่นชม นักข่าวในต่างจังหวัด
ครับ
เพราะว่าประเด็นแบบนี้นะส่วนใหญ่มันจะเจอผู้มีอิทธิพลแล้วมันจะถ่ายรูปกันไม่ได้
ครับ
นะอันนี้ก็ขอบคุณที่โลกนี้มีสมาร์ทโฟนและมือถือ
ใช่ครับล่าสุดสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์พิทักษ์ชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนเขาออกแถลงการ4ข้อในนามเครือข่ายอ่าวไทยตอนบนนะฮะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
1. ความกังวลเกี่ยวกับ การสารอันตรายกรณีใช้สารเคมีที่นำมาช่วยกำจัดคราบน้ำมันที่อาจจะทำลายระบบนิเวศและก็มลพิษมลภัยต่อชีวิตสัตว์น้ำภายหลังซึ่งขณะนี้ไม่มีผลการวิจัยนะฮะและก็ขอเรียกร้องผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายและก็เจ้าของเรือออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
รวมทั้งให้ดำเนินการตามมาตรการค่าชดเชยความเสียหายในกรณีดังกล่าวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเรียกร้องให้ผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เร่งสำรวจและก็ศึกษาผลกระทบเพื่อแก้ไขกรณีปัญหาน้ำมันรั่วจากเรือล่มทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวเพราะว่าแน่นอนที่สุดมันจะไม่ได้เกิดแค่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียว
อ่า ใช่ใช่หลายคนบอกว่าเรือลำนี้เป็นของใครคุณตำรวจก็ไปสืบสาวราวเรื่องมาสภ.โคกขามคุณตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าเรือลำนี้ชื่อเรือนพสิทธิ์
ครับ ครับ
เรือนพสิทธิ์มีใบทะเบียนเรือเจ้าของเนี่ยเป็นคนจังหวัดพิจิตรคือนายมนัสนาควิเศษทีนี้เนี่ย
อืม
ไอใบแจ้งกับไอใบดำเนินการไอใบสารพัดใบที่ต้องอยู่ในน่านน้ำไม่รู้มันตรงกันหรือเปล่า
เออ
สืบดีๆเนี่ยลักลอบขนหรือเปล่าเอาไปกำจัดยังไงให้ถูกแล้วเรือมักง่ายเยอะเค้ก
ใช่ครับ
เอาเกาะกากของเสียจากโรงงานใช่ไหม
ครับ
แล้ววิ่งไปทะเล
แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เหรอ
แล้วปล่อยใช่
โอ้ ยตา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 ยคือมันส่งผลเสียต่อระบบนิเวศจริงๆนะฮะเอาจริงๆเลยในเรื่องของปะการังสัตว์น้ำต่างๆนี่นะฮะแล้วก็มันไม่ได้ส่งแค่เสียแค่ตรงนั้นมันจะส่งผลต่อเนื่องเป็นห่วงโซ่
เยอะมาก
ขายของไม่ได้ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจก็ล่มจมนะฮะ
เราอยากจะให้เข้าใจประเด็นทางสิ่งแวดล้อมอันนี้เนี่ยนะไม่ยากเลยเอาไอ้เจ้าของเรือมาแล้วเอาน้ำมันใส่เขาเลยจะได้รู้ว่าความอึดอัดยังไงหอยเวลามันโดนน้ำมันเคลือบอะเค้กมันหายใจไม่ได้มันก็ตาย
มันก็ จริงเอาน้ำมันนะราดไปที่เจ้าของเรือแล้วว่าแกโดนอย่างเงี้ยสัก3
จะได้
ชั่วโมงแกจะรู้สึกยังไง
มักง่ายแบบนี้นะโอ้ตายแล้วเราวันๆเราก็เจอปัญหาบ่อขยะนะปัญหาสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็มาเจอเรือน้ำมัน
ครับ อืม
ขนถ่ายกากน้ำมันรั่วเรียกถูกไหมนะกากน้ำมันไม่ใช่
กากน้ำมันเตา
นั่นแหละนี่คือประเด็นสิ่งแวดล้อมที่บ้านเราไม่เคยจัดการได้ดีเลย
นะฮะอ่ะ ครับคุณผู้ชมส่งข้อความมาได้เรื่อยๆนะฮะทายกันว่ารองเท้าราคาที่ถูกที่สุดในร้านขายกี่บาทเพื่อจะรับไปเลยฟรี50คู่ไปเลือกเอาเองเลยที่ร้านนะฮะที่ร้านเบญจมาศรองเท้ามือ2ส่งมาที่พิมพ์พีตัวใหญ่นะฮะแล้วก็ส่งมาที่4240333 ครับ
424 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะป้าจอยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ